สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน ครั้งนี้เด็กๆมาพบกับครูอ้นสอนชั้นอนุบาลกันอีกนะคะ ในคลิปนี้นะคะ ครูอ้นจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับของเล่นของใช้ค่ะเด็กๆ เด็กๆตามครูอ้นมาเลยนะคะ ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับของเล่นของใช้ เด็กๆมารู้จักความหมายของคำว่าของเล่นของใช้กันก่อนนะคะ เรามาดูกันสิคะว่า ของเล่นของใช้มีความหมายว่าอย่างไร เด็กๆได้รู้จักกันหรือเปล่าคะ ของเล่นนะคะ เป็นสิ่งของที่ทำให้ผู้เล่นได้รับความสนุกสนานเพลิดเพลินค่ะ นั่นก็คือความหมายของของเล่นซึ่งเด็กๆคงรู้จักกันดีแล้วใช่ไหมคะ เล่นแล้วสนุก เล่นแล้วมีความสุข เด็กๆก็อยากเล่นซ้ำ นั่นคือความหมายของคำว่าของเล่นนะคะ ต่อไปค่ะ เราไปรู้จักความหมายของคำว่าของใช้กันค่ะเด็กๆ ของใช้เป็นสิ่งของสำหรับใช้งานนะคะ อย่างเช่นสีเทียนที่เด็กๆเอาไว้วาดรูป กรรไกรเด็กๆเอาไว้ตัดกระดาษนะคะ ของใช้ก็คือของที่เราไว้สำหรับทำงานนะคะเด็กๆ เด็กๆพอจะรู้ความหมายของสิ่งของแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเรามาแยกประเภทของเล่นของใช้กันนะคะ เดี๋ยวครูอ้นจะพาเด็กๆไปจัดประเภทของเล่นของใช้กันค่ะ ของเล่นนะคะ เราแบ่งออกเป็นของเล่นสำหรับใช้เล่นภายในบ้าน ภายในอาคาร หรือภายในห้องเรียนนะคะ อย่างเช่นตุ๊กตา ตุ๊กตาบาร์บี้ ตุ๊กตาหมี ไม้บล็อก เลโก้ อุปกรณ์ร้อยเชือก หรือว่าของเล่นจำลองเหมือนของจริง อย่างเช่นรถ อันนี้ อันนี้เป็นต้นนะคะ ต่อไปนะคะ ของเล่นที่เราใช้เล่นบริเวณนอกอาคาร หรือว่าเล่นนอกบ้านนะคะ อย่างเช่น บ้านลม ชิงช้า ม้าหมุน สไลเดอร์ ซึ่งเด็กๆก็จะเห็นอยู่ในสนามเด็กเล่นนะคะ ต่อไปนะคะ เด็กๆไปจำแนกของใช้กันค่ะ ของใช้ก็มีอยู่มากมายนะคะสำหรับชีวิตประจำวันเรา เดี๋ยวครูอ้นจะแบ่งของใช้ออกเป็นสองพวกนะคะ ก็คือของใช้ ส่วนตัวและก็ของใช้ส่วนรวมค่ะเด็กๆ เด็กๆมาดูของใช้ส่วนตัวกันเลยนะคะ ของใช้ส่วนตัวก็คือของใช้ที่เราใช้คนเดียว อย่างเช่นสีเทียนของเรานะคะ เสื้อกันเปื้อนของเราเราก็สวมคนเดียว ผ้าขนหนูของเราเราก็ใช้คนเดียว แปรงสีฟันยาสีฟันของเราเราก็ใช้คนเดียว แก้วน้ำของเราเราก็ใช้ดื่มน้ำคนเดียวนะคะ นี่คือของใช้ส่วนตัวค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เรามาดูของใช้ส่วนรวมกันค่ะ ของใช้ส่วนรวมนะคะเด็กๆ ก็คือของใช้ที่เราใช้ร่วมกันกับผู้อื่นนะคะ อย่างเช่นโต๊ะ พัดลม อยู่ที่บ้านเราก็ใช้กับครอบครัว อยู่ที่โรงเรียนเราก็ใช้พัดลมร่วมกับเพื่อนๆนะคะ โซฟาชุดรับแขกเราก็ใช้นั่งร่วมกัน ห้องเรียนเราก็ใช้เรียนร่วมกับเพื่อนๆใช่ไหมคะเด็กๆ อุปกรณ์ทำความสะอาดเราก็ใช้ขวาดร่วมกับคนอื่นใช้แล้วเราก็เก็บรักษาด้วยนะคะ เด็กๆได้รู้จักของเล่นของใช้กันไปแล้วนะคะ ลำดับต่อไปนะคะเด็กๆ เรามาจำแนกประเภทของเล่นของใช้กันค่ะ เริ่มจากจำแนกประเภทของเล่นของใช้ตามรูปทรงเรขาคณิตนะคะ รูปทรงเรขาคณิตที่เราจะจำแนกก็มีรูปทรงสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลม ซึ่งเด็กๆก็รู้จักกันแล้วนะคะ สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลม สามเหลี่ยมมีด้านสามด้านนะคะ สี่เหลี่ยมมีมุมสี่มุม วงกลมคือรูปกลมๆเหมือนลูกบอลที่หนูเล่นกัน เด็กๆรู้จักรูปทรงเรขาคณิตแล้วนะคะ เรามาจำแนกของเล่นของใช้ตามรูปทรงเรขาคณิตรูปสามเหลี่ยมกันค่ะเด็กๆ กระโจมบ้านเด็กใช่ไหมคะ มีด้านสามด้านเห็นไหมคะ เด็กๆรู้จักกัน ต่อไปนะคะ บันไดไม้สำหรับเด็กปีนเล่นนะคะ ก็มีสามด้านเหมือนกัน บล็อกไม้รูปสามเหลี่ยมค่ะเด็กๆ แต่ละอันก็มีสามด้านเหมือนกันนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นเครื่องมือเรขาคณิต ก็มีสามด้านเหมือนกันค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ เป็นหมวกสำหรับจัดงานปาร์ตี้หรือว่างานสังสรรค์งานปีใหม่ต่างๆนะคะ ก็มีลักษณะเป็นรูปสามเหลี่ยมเหมือนกันค่ะ เด็กๆได้รู้จักของเล่นของใช้ ที่มีลักษณะเหมือนรูปทรงเรขาคณิตรูปสามเหลี่ยมกันไปแล้วนะคะ ต่อไป ของเล่นของใช้ รูปทรงสี่เหลี่ยมนะคะ เด็กๆ มาเริ่มกันเลยค่ะ ไม้บล็อกค่ะเด็กๆ มีสี่ด้านนะคะ ต่อไปนะคะ ของเล่นรูบิกค่ะ ก็มีสี่ด้านเช่นเดียวกัน เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมนะคะ โทรศัพท์มือถือค่ะเด็กๆ มีสี่ด้านสี่มุมนะคะ โทรทัศน์ค่ะ จอภาพขนาดใหญ่ก็มีสี่มุมเช่นกันค่ะ ตู้เย็นที่เราเก็บอาหารสดนะคะ ก็มีสี่มุมเช่นเดียวกันค่ะ เด็กๆได้รู้จัก ของเล่นของใช้ที่มีรูปทรงสี่เหลี่ยมแล้วนะคะ มีทั้งโทรทัศน์ โทรศัพท์มือถือ ไม้บล็อกนะคะ ลำดับต่อไป ไปรู้จักของเล่นของใช้ที่มีรูปทรงเป็นวงกลมค่ะ ลูกบอลนะคะ ทรงกลมคือลูกกลมๆเหมือนลูกบอลที่หนูเล่นกัน ต่อไปนะคะ เป็นโยโย่ค่ะ ที่เด็กๆชอบเล่นนะคะ ข้อทรงกลมเช่นเดียวกัน พัดลมค่ะเด็กๆ พัดลมก็มีรูปทรงกลมนะคะ นาฬิกาข้างฝา นาฬิกาติดฝาผนังก็มีรูปทรงกลมนะคะ เด็กๆได้รู้จักของเล่นของใช้ รูปทรงเรขาคณิตวงกลมแล้วนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ จะเห็นได้ว่าของเล่นของใช้มีทั้งรูปทรงสามเหลี่ยม รูปทรงเรขาคณิตสี่เหลี่ยม ซึ่งมีสี่ด้านสี่มุม แล้วก็รูปทรงกลมนะคะ เด็กๆสามารถจำแนกได้แล้วใช่ไหมคะ คลิปนี้ครูอ้นขอลาไปก่อนนะคะ เด็กๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ